หารถทัวริงอยู่ใช่ไหมครับ คันนี้ 579,000 บาทของเต็มๆ แน่นๆ กับ R1200 GSA เป็นตัว normal นะครับเพื่อนๆ ของแต่งจุใจพร้อมออกทริปได้เลย คันนี้ปี 2017 กันเลขไมล์เป็นแค่ 15,000 กิโลนะครับ โอ้โห ปุ้งปังปุ้งปังเลย เลขไมล์ 15,300 กิโล มีจอ Motomation ให้นะครับ นี่ มี map บลูทูธครบคัน คันนี้มากับสีขาว wrap สติกเกอร์จาก Hug Sticker อย่างดีนะครับ เป็นจอเข็ม Keyless Quickshift จอแล้วก็มีชิลสูงสูงดำดำดุดุๆให้นะครับ มีเสริมด้านแก้มมาให้ สปอตไลท์3คู่นะครับ คู่บนคู่ล่าง แล้วก็คู่กลางจากศูนย์นะครับ บวก Easy Can ใต้เบาะให้ การ์ดออยด้านในมีให้ crash bar แบบเต็มระบบบนล่างทำสีดำเข้ากับตัวรถด้วยนะครับ ครบครบคลิปศูนย์3ใบ แล้วก็มีตัวเสริมบังโคลนหน้า แล้วก็บังโคลนหลังให้ด้วยนะครับสำหรับรถคันนี้ แล้วก็มีตัวต่อแฮนด์ให้ครบครบ สวยจริงๆ คันนี้ วนกันดูนะครับ มีตัวกล่องเสริมให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ใส่สัมภาระได้อีกหนึ่งส่วนนะครับ ฝั่งนี้มีอะไรกันบ้าง มีตีนเป็ดให้นะครับ นี่แล้วก็ที่ใส่ขวดน้ำโดยเวลาเดินทาง การห้องการแฮนด์ครบคันเลยคันนี้มา ฟังกันดีกว่า ของเต็มๆ แน่น ๆ แบบนี้นะครับ อย่างตามต้นคลิปเลย 579,000 บาทเท่านั้น เอาไปขี่หล่อๆ ได้เลยนะครับ สนใจโทรหาแชมป์ได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ